สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ใน เด็กสแปมไบบ้านะครับ อย่างเช่นเด็กไอ้พวกนี้ครับ เป็นเด็กสแปมใหม่นะครับ นี่ทำไม เด็กสแปมใหม่นะครับ แต่หยุดไปแล้วนะ มาดู
เฮ้ย sniper อย่ามาใกล้ดิ
นั่นไง ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่นะ
โอ้ sniper
ใกล้มากเดี๋ยวมันรู้ว่าเรา cap
โอ้ตอนนี้ตายแล้วนะครับเราจะเป็น engineer สร้างป้อมอยู่
เกมทีฟเทส2ครับ
แล้วอีกคนอ่ะ
เฮ้ยมาทำไมเนี่ยไม่ต้องมา cap เรา cap เอง
เราจะถึง
เนี่ยบอกว่าอย่ามา cap
เก็บถึงแล้วจะเพิ่งไปนะ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เราไม่ชอบ
ไม่เราจะ cap เองนายก็ไปห่างๆจากที่ cap เราเป็น spy
ก็ยืนอยู่ตรงนี้ถูกปะล่ะ เราต้องเล่นแผนนี้อู้ spy มา
มาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเร็ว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 
เร็ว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 
ไปเลย
ไปเลย
เฮ้ยมันอยู่ถ่วงเวลาไว้กี่คนก็พอ มาแล้วมาแล้วโอ้ยมัน